Easycard ร้านรับเติมเกมราคาถูกนะครับผมนี่เลยนะครับ มั่นใจว่าปลอดภัย 100% เพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ และทุกๆการเติมมีใบเสร็จให้ด้วยที่สำคัญเลยนี่นะครับผมเครดิตดี งานเติมดีเติมไว มั่นใจได้จากหลายๆคอมเมนต์นะครับผมมา confirm เครดิตให้นะครับ ยังไงจะใช้บริการการสำหรับเติมเกมไม่ว่าจะเป็นทั้ง Genshin นะครับผม Cookie Run นะครับและเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ลองสอบถามและก็ใช้บริการกันได้ทางเพจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ กลับกันมาอีกครั้งกับเกม Genshin Impact นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็อยู่ในระบบการสร้างบ้านในกาน้ำของเรานะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำระบบการ craft ของนะครับผมนี่นะครับซึ่งถ้าเราผ่าน quest แล้วนะครับผมเปิดระบบกาน้ำเข้ามาสร้างบ้านแล้วเนี่ยมันจะมาคุยกับเพนกวินตัวนี้นะครับ มันจะมีให้ craft พวกเฟอร์นิเจอร์กับของตกแต่งบ้านของเราอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งมันจะใช้วัสดุตามข้างล่างนี้นะครับผมก็คือถ้าเป็นสีกับผ้าอะไรพวกนี้เนี่ยให้เราแตะมาที่แถบที่ 2 ด้านบนนะครับ มันจะมีให้เรา craft ซึ่งใช้วัสดุในการเก็บเกี่ยวตามโลกทั่วไปอย่างเช่นผ้านะครับ ผมก็ใช้ดอกนี้นะครับผมเป็น silk flower ในการ craft ผ้าเนาะส่วนสีแดงนะครับก็ใช้ชมพู่สีเหลืองใช้เป็นเบอร์รี่นะครับแล้วก็สีฟ้าก็เป็นมิ้นท์นั่นเองนะครับผมในส่วนของตรงนี้ที่ผมจะมาแนะนำก็คือไม้นะครับผมไม้ต่างๆที่เราจะหาได้ในโลกนะครับผมก็คือเราไปตีต้นไม้นะครับ มันจะมี drop มาต้นละ 3 ท่อนเนาะซึ่งการ craft เฟอร์นิเจอร์แต่ละอย่างเนี่ยมันจะใช้ไม้ไม่เหมือนกันนะครับผมอย่างเช่นฉากกั้นตรงนี้เห็นไหมมันจะเป็นชายไม้สนนะครับเก้าอี้นี่ก็ไม้สนเนาะส่วนตรงนี้เป็นไม้สนหนามนะครับอันนี้เป็นไม้หอมเห็นไหมครับผมส่วนต้นนี้เป็นไม้เนื้อทรายนะครับอันนี้ก็เป็นไม้ birch นะครับแต่ละอย่างเนี่ยก็จะใช้ไม้ต่างกันไปนะครับผมนี่นะครับผมซึ่งผมก็ได้ทำการทดลองไปตัดต้นไม้หลาย ๆ แบบแล้วนะครับผมว่าต้นอะไรชนิดไหนมันจะได้ไม้มาเป็นแบบไหนเนาะก็ไปดูกันเลยแล้วกันนะครับผมก็ teleport ออกไปก่อนเลยแล้วกันนะครับไปสู่โลกปกติเนาะเริ่มจากหน้าเมืองก่อนเลยแล้วกันนะครับผมหน้าเมืองมอนสตาร์ดนะ ไม้ชนิดแรกที่เราจะหาเจอได้จากต้นไม้ทั่วไปนะครับผมก็คือจะเป็นไม้หอมนะครับต้นไม้ทั่วไปในเมืองมอนสตาร์จะเป็นไม้หอมนะครับก็คือต้นไม้พวกนี้เนี่ยแบบนี้นะครับผมถ้าเราเข้าไปตีนะครับผมเอาเป็นหอกหรือว่าเป็นดาบก็ได้นะครับเข้าไปตีเนาะ นี่นะครับผมมันก็จะ drop มามันจะเข้าตัวอัตโนมัติเลยนะครับผมเราไม่ต้องเก็บนะก็จะได้ไม้หอมมานะครับผมต้นหนึ่งสามารถ drop ได้ 3 ชิ้นนะครับผมซึ่งเราไม่สามารถตีแล้วได้อีกเนาะต้นหนึ่งจะได้ 3 เป็นไม้ 3 ท่อนนะครับนี่ต้นละ 3 ท่อนเนาะ ตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าจะรีรายวันนะครับผมพรุ่งนี้ก็น่าจะมาตีต้นเดิมได้อีกนะครับ ส่วนไม้ชนิดถัดไปผมไปใกล้ๆเลยแล้วกันนะครับผมก็คือ ต้นที่มันมีชมพู่หรือว่าแอปเปิลนะครับผมอยู่บนต้นแบบนี้นะครับ พวกต้นไม้ที่มีผลไม้นะครับผมมันก็จะให้เป็นไม้ชีว่านะครับผมก็คือไม้แบบนี้นะครับนี่นะ พวกที่มีชมพู่กับแอปเปิลเนาะก็จะให้ไม้อีกชนิดนึงนะครับผม นี่ก็ตีไปนะครับ เห็นไหมเราก็จะได้รับมานะครับผม3ท่อนต่อ1ต้นเนาะ ก็ไปกันต่อกับไม้ชนิดถัดไปในโซนมอนสเตอร์เลยแล้วกันนะครับผมไม้ชนิดถัดไปนะครับผมแนะนำให้ teleport มาแถวๆนี้นะครับผม Starfell นะครับผมเนาะ Starfell เล็กตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็คือจะเป็นต้นไม้ต้นขาวๆที่ มีใบพุ่มขึ้นคล้ายๆต้นสนตรงนี้นะครับแต่ว่าลำต้นมันจะเป็นขาวๆแบบนี้นะครับเห็นไหม นี่ ตรงนี้มันก็คือจะเป็นไม้ birch นะครับอันนี้นะนี่นะครับท่อนแบบนี้นะครับก็จะเป็นไม้ birch นะครับไอ้ไม้ต้นขาวๆแบบนี้เนาะ นี่นะครับผมเราก็จะได้ไม้ birch มานะครับ3ท่อนต่อ1ต้นนะครับผม ทีนี้ก็จะได้3ชนิดแล้วนะครับสำหรับโซนมอนสเตอร์นะก็อีกชนิดหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นไม้สนแล้วกันนะครับผมเนาะก็คือให้ teleport มา นี่นะโซนแถวๆด้านบนๆหน่อยนะครับผม นี่นะครับเห็นไหมมันก็จะมีพวกต้นไม้สูงๆแบบนี้นะครับคือเป็นต้นสนเนาะนี่ นี่นะครับซึ่งต้นไม้พวกนี้เนี่ยจะเป็นไม้สนหนามนะครับไม้สนหนามเนาะ ทางโซนด้านบนของมอนสตาร์นะครับผม ก็จะได้ไม้ชนิดที่4มาเป็นไม้สนหนามนะครับตรงนี้เนาะนี่นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้4ชนิดแล้วใช่ไหมครับผมก็คือจะมีเป็นไม้หอมนะครับก็คือต้นไม้ทั่วไปในมอนสตาร์นะครับอันนี้ ไม้ birch ก็คือต้นสีขาวๆนะครับผมเล็กๆที่เราตีเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ต้นชิว่านะครับก็คือต้นไม้ที่มีผลไม้นะครับส่วนไม้สนหนามเนี่ยก็คือจะอยู่ด้านแถวโซนบนๆของมอนสตาร์นะครับก็คือเป็นต้นสนนั่นแหละนะครับผมส่วนชนิดถัดไปนะครับก็เป็นไม้สนธรรมดาแล้วกันนะครับผม ไม้สนธรรมดานะครับให้เรา teleport มาบริเวณโซนหิมะนะครับผมเนาะหรือว่า Dragonspine นั่นเองนะครับก็คือให้เรา teleport มาสักจุดหนึ่งนะครับวิ่งหาต้นไม้นะครับผม นี่นะครับผมเมื่อเรา teleport มาถึงโซน Dragonspine แล้วเนี่ยมันก็จะมีต้นไม้พวกต้นสนแบบนี้นะครับผมเมื่อเราตีเนี่ยเราก็จะได้เป็นไม้สนธรรมดานะครับผม เห็นไหมมันจะขึ้นทางด้านซ้ายนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผมไม้สนธรรมดาเนาะส่วนอีกชนิดหนึ่งนะครับผมก็จะไปเป็นไม้เนื้อทรายนะครับโซนทางด้านของหลี่เย่แล้วกันนะครับผม ในทางด้านโซนของหลี่เย่นะครับผมต้นไม้ทั่วไปธรรมดาแบบนี้เนี่ยมันก็จะเป็นไม้เนื้อทรายนะครับ นี่นะครับต้นไม้ธรรมดาทั่วไปในโซนหลี่เย่เนี่ยเราก็จะได้เป็นไม้เนื้อทรายนะครับผม ส่วนอันสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นท่อนไม้ไผ่นะครับก็คือต้นไผ่นั่นแหละนะครับ ก็จะอยู่แถวบริเวณโซนหมู่บ้านแถวๆนี้นะครับผมด้านบนตรงนี้เนาะ ก็ teleport มานะครับ นี่นะครับก็จะมีต้นไผ่อยู่โซนนี้นะให้เราวิ่งออกมาทางด้านนี้นะครับผม นี่ก็จะมีต้นไผ่เยอะเลยนะครับก็ต้นไผ่พวกนี้ก็จะได้เป็นไม้ไผ่มานั่นเองนะครับผม นี่นะครับก็จะครบแล้วนะครับผมไม้ทั้ง7ชนิดนะครับก็คือจะมีไม้สนน้ำนะครับก็จะอยู่ทางด้านโซนด้านบนของมอนสตาร์นะครับส่วนไม้หอมเนี่ยก็คือต้นไม้ทั่วๆไปเลยนะครับผมในมอนสตาร์นะแล้วก็ต้นไม้ที่มีผลไม้พวกชมพู่หรือแอปเปิลนะครับก็จะได้เป็นไม้ชีว่านะครับส่วนไม้เบิร์ชเนี่ยก็จะเป็นไม้ต้นสีขาวนะครับผมไม้ต้นสีขาวแล้วมีพุ่มคล้ายๆต้นสนนะครับผมแล้วก็ส่วนไม้สนเลยเนี่ยจะอยู่โซนหิมะนั่นเองนะครับผมส่วนไม้เนื้อทรายนะครับก็จะอยู่ในโซนเมืองหลี่เย่นะครับต้นไม้ธรรมดาทั่วไปนะครับส่วนต้นไผ่ก็คือนี่แหละนะครับผมไม้ไผ่ได้จากต้นไผ่เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการหาไม้ทั้ง7ชนิดนะครับผมตอนนี้เนี่ยผมไปตีหาได้7ชนิดอยู่นะครับถ้าใครมีข้อมูลว่ามีไม้ชนิดอื่นเพิ่มเติมจากนี้เนี่ยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมส่วนใครอยากทราบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบการคราฟของหรือสร้างบ้านในกาน้ำเนี่ยก็คอมเมนต์สอบถามกันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปต่อๆไปนะครับผมบ๊ายบายครับ